สวัสดีครับ คือเกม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 มันเข้ามาไวมากแล้วไม่รู้เรื่องเลย แล้ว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 ดูตัวเราดิ ทำไมทำไมตัวเรามันดูโหดจังเลย โอ้โห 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 แล้วกระตุกมากเลยมันเอฟเฟกต์อะไรขนาดนั้นน่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย skill active กับ passive หรอ ลูกธนูตกมาอย่างต่อเนื่อง อันนี้คืออะไรแมงมุมเหรอ เท่ดี อ่ะ เออ ระยะเวลาทักษะเพิ่มสิบ โอ้ก็ดีนะ อืมโอ้โห โอ้โห คือเรายังไม่ได้เลือกตัวเลยมาถึงก็มาสู้แล้ว ตัวเรามันดูโหดมาก พลังโจมตีเพิ่มสิบ เอานี่แล้วกัน skill นี้ แมงมุมพยุ่มหลังคา โอ้เราเราเรากระตุกมากอะกระตุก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 โอเค เราเดินออกมาให้ไกลกันดีกว่า อืม เราต้องระวังกับดักด้วยนะ คือ ส่วนใหญ่ไม่รู้เป็นอะไรทำไมผมเจอแต่เกมแนวนี้เนาะ มัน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 ประเด็นคือผมกดอะไรไม่ได้เลย ผมกด stop กด step อะไรไม่ได้ แล้วก็จะมีโฆษณาบินอยู่ข้างบน อันนี้ลูกไฟคืออะไรอ่ะ ของเราปะ เออเนี่ยกัน อะไร skill อะไรก็ไม่รู้ ก็ยืนเฉยๆไป อ่าเจอบอสแล้ว ถ้าเราตบบอสบางทีอาจจะเคลียร์ที่นี่ได้ โอ้โห โอ้โห นี่คือการเกิดใหม่ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้าของคุณ แล้วเราก็ตายอย่างไวมาก หวังว่าคุณจะช่วย อเวอเวอริไซอ่ะ ในมิตินี้ ขอให้โชคดี ช่วยอะไรอะตายห่าแล้วเนี่ย โอ้ น่ารักจังเลย ซื้อได้ไหมครับ ตังค์มีห้าร้อยน่าจะซื้อไม่ได้เนาะ ช็อป ไม่เอาเฮ้ย เฮ้ย เราเลือกตัวได้ แต่ของตัวละครเขียนไว้เมื่อคุณซื้อมันแล้ว สามารถสวมใส่ได้ในราคานี้ โอเค มาซื้อตัวละครกัน อ่ะได้ ซื้อเลย อ่ะ ซื้อศูนย์บาทเราก็ซื้ออยู่แล้ว อ่ะ ยุทธ โอเค ไปที่ล็อบบี้กัน อยากรู้ตัวอื่นราคาเท่าไหร่ไง ตัวละครเยอะอยู่นะ นี่แม่มด สาวพราวเสน่ห์ มีงู skill งูด้วยก็เท่ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่เท่เลย นี่ skill จอมเวทไฟ ไม่มีความสามารถเจาะจง นี่ skill นี่ไงที่ผมเลือกใช้ โอ้ยน้ำไม่มีตังค์ นำพยาบาลพยาบาลชั้นยอดของ อาเบริเซียว้าวอันนี้แปลภาษาไทยนะผมไม่ต้องเครียดอะ เฮ้ยตอนแรกเราเป็นร่างนี้ไง แล้วเราก็แพ้ ไม่ทันเดินหนีอะเอางี้ดีกว่า อืม โทกิต้องบอกเลยว่าเรานี่เซียนเกมนี้จัดจัดไม่ใช่เซียนเกมนี้เซียนเกมแนวนี้เพราะฉะนั้นเราน่าจะไม่ยาก เวลานี้มันเท่มากเลยยะตา โอเคเฮ้ยลืมไปว่ามันดู skin ได้ แล้วทำไมเปิดไม่ได้เอานี้ไงโคตรเท่ซื้อไม่ได้หรอ Mystery Max คืออะไร Mystery Max อ่าเพิ่มทักษะ skill โอเคไม่มีอะไร ก็จะดูอะเพิ่มไหม skill ได้อ๋อ ก็ก็อันนี้เป็น skill passive มั้ง Insert Max พี ดีได้คูดาวอ๋ออันนี้ก็ได้เอาตังค์ไม่มีเลยนี่หว่าโอเคลุยเลย โอเคไปพร้อมลุย นี่เป็นบอกด้วยนะว่าตัวนี้อัศวินนะตัวง่อยๆอย่าไปสู้เลย หยอกหยอกหยอก มาแล้วมาแล้วนี่ มีนางฟ้าอยู่บนตัวเราด้วยโอ้ยเท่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  นางฟ้าจะปกป้องเราเองไม่ต้องห่วง เราเป็นใช้จอมเวทเนาะ ก็ยืนเฉยๆแค่นั้น ถือถือถือมีดไปทำไมวะไม่สู้อ่ะ โอ้โหเฮ้ยโอ้โหจอมเวท มีตีหมู่นี่ว่า ข้อเสียคือมันไม่เก็บพลังงานให้นะ แล้วที่ผมรู้ตอนนี้คือมันไม่เก็บพลังงานให้เขาแย่มาก เนี่ยเนี่ย เออระเบิดนาที เดินไปมันยังตีอยู่โอเคแนวปกติ ข้อเสียคือที่เห็นเลยคือมันช้ามาก Fireball เหรอ ถ้าเอานี้มาจะมีรับไอเทมได้ไกลขึ้นจะดีมาก ไม่ต้องเสียเวลาไปเดินเก็บ นี่เพิ่มความสามารถในการเพิ่ม passive skill เอ้ยเก็บเลเวล นี่เจ๋งจริง เฮ้ยระเบิดกล่องดีโอ้โห วิ่งเร็ว วิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตูน เฮ้ยมีตัวน้ำเงินมาด้วย ควันกิจเหรอ อู้อุบาทในพื้นที่โคตรเท่ ตายไปไม่มี skill อะไรโผล่ไปเลย อ๋อมันโหลดอยู่มันโหลดอยู่มันโหลดอยู่ ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยว่ามีอะไร เพิ่มเลเวลไปก่อนเออได้เลเวลมากขึ้นโอ้โหนั่นไงปลาก็ ปลาแล้วมีมีปลาแล้วเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ อุบาทสุดตึงอุบาทสุดตึง โอ้ทุบบูมโอ้ทุบบูมในนี้จะโหดนะ นี่ใช้ skill น้ำเออ นี่อะไรอ่ะนี่ skill น้ำเปล่าไม่ใช่ เลยไฟต่อไป ต่อไปไฟเออร่วงอ่ะร่วงหมดอ่ะ ยิงไปยันเจ็บอ่ะแตก โอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเราอะเจ็บ โอ้แตกคลีเหรอ อันนี้ skill น้ำแข็งเหรอธนูเรียกธนูมาดีกว่าโอ้โห โอ้โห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 จัด อันนี้อะไรอ่ะลูกไฟบินรอบตัวเราเหรอ เนี่ยลูกไฟมา ก็น่าจะดีนะนี่ก็เท่โอ้เท่เท่เท่โอ้ ไอ้ธนูนี่มันโหดมากเลยนะ อันนี้เราเราจะมีเก็บของให้ไกลขึ้น ยิ่งเก็บไกลแล้วก็แบบยิ่งอัพตัวได้ไวขึ้น ความเร็วระยะเวลาถังซัดเพิ่มขึ้น เอานี่ว่ะธนูมันโหด แบตร้อน แบตร้อนเฉย อันนี้คือแบบ จอมันมืดขึ้นปะ ไม่แน่ใจเลย ผมตกใจเมื่อกี้ผมนึกว่าผมไม่ได้อัดคลิปไว้ ลองลองเล่นดูจะได้รู้ว่ามันนี่เปล่า นี่ควานเขี้ยวงูมันเท่ดิ โอ้ยเขี้ยวงูตั้งแต่ตอนเริ่มโอ้โหโอ้โหโอ้ไอ้ธนูนี่มันโหดมากเลยเอาจริงๆป่ะ นี่อะไร skill ใหม่เอาหมดอะอะไรใหม่มีโล่ด้วยมาดิ มาดิก็มีโล่อะมีโล่อะเออแต่กันไม่ได้หรอกโล่อะใส่มาเฉย เฮ้ย ป้องกันการเสียหายด้วยคิวหนึ่งครั้ง โอ้ยอันนี้ดีเทพธิดามาช่วยหนูด้วยค่ะ ไหนบอสอะอยากเจอบอสแล้วอะ ธนูมันโกงอยู่นะแต่แบบเบาไปหน่อย ถ้าแรงกว่านี้มันจะโหดมาก มาดิ เฮ้ยน้ำน้ำน้ำ มาดิก็มาดิก็มาดิฮูฮู โอ้นี่หลอกหลอกกันนาน เฮ้ยยิงยิงมันดิ เพิ่มระยะการโจมตีของสำหรับชุด skill เอาดิตีไกลขึ้นก็แจ๋วอะ ด้านขวาขวามันจะจิ้มตูดเราอยู่แล้วเออกันหน่อย เออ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 เจ็บเจ็บเจ็บ ตึ๊บหลบครับ หลบครับ กองข้างบน นี่เพิ่มประสบการณ์ เราเจอบอสแล้วอ่ะเราเจอบอสแล้วอ่ะ เพราะแบบตัวนี้มันแบบเตี้ยเตี้ยเราก็ตบร่วงหมดธนูธนู สู้สู้สู้โอ้อ๋อมาดิเก็บหมดอ่ะ ไอตัวเมื่อกี้ไม่มานะเก็บหมดเกลี้ยง ไม่มีเก็บของเออเวลแบบผู้กระสุนบอสมาแล้ว นี่เลย ซื้อคิวปลา ปลาสุดหล่อเท่เออปลาหอก เออทีนี้มีทั้งปลาทั้งหอกปลาทั้งไฟแล้ว เออมาดิบอสเหรอ บอสเหรอบอสเหรอไม่เคยกลัวอยู่แล้วโอ้โห บอสอะไรอ่ะมันทำไมง่ายจังเลยครับ โอ้ กดของครับได้อะไรเอ่ย วอลคลายโอเค skill อะไรไม่รู้ เป็นออร่ารอบตัวเรา สเปเตอร์เว็บอ่ามาเลยอุ้ยมันมูโคตรเท่ ทำไมตอนนั้นที่เราเล่นก็อัพมานะไม่เห็นได้ใช้ ยืนเฉยๆก็ได้แล้วอะ ฟ้าผ่าเอาไว้ขวานี่ว่าผมเป็นทอ สตอมเบเกอร์โอ้โห สตอมเบเกอร์จริง นี่ย้อนกลับมาได้ด้วยแค่ย้อนไปไหน แม่มุมทำอะไรได้ยังไม่รู้เลยนะ โอ้โห เจ็บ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 เออ นี่มีน้ำพุอยู่แต่อุ้ยอุ้ยอุ้ย special skill ความเร็วในการเล่นเกมเพิ่มขึ้นสองเท่าเมื่อเทียบกับเดิม ความเสียหายทั้งหมดเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกสามวินาที อันนี้ว่ะคืออะไรมันเกมไวขึ้นเหรอก็ดีนะ จะได้จบไวๆเออ มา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  คือตอนนี้ก็อยากเจอบอสแล้วเออ เฮ้ยเก็บเก็บหมดอ่ะเก็บหมดอ่ะ โอ้มาดิมาดิโอ้โหเวลมันขึ้นไวมาก สายฟ้า ฟ้าผ่าเปี้ยเออมีค้อนทอแล้วมันต้องมีสายฟ้าด้วย ไม่งั้นจะเป็นทอได้ไงเฮ้ยนี่บอสปะเนี่ยอันนี้บอสแน่เลย ที่ยิงเลเซอร์สีตกมาด้วยไหนเลเซอร์ไหนเลเซอร์ ไหนเลเซอร์ยังไม่เห็นเลเซอร์เลย เมื่อ <laughs> กี้เห็นแล้วแป๊บหนึ่งแบบปิ้ว เบามาก เจอบอสได้ของอะไรครับจากบอส เราเพิ่มระยะโจมตีก็ไม่แย่มั้ง เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เหรอเพิ่มความเสียหายทุก skill เออนี่ดี โอ้โหโอ้โหโอ้โห ชิวจัดอ่ะยืนเฉยๆเลยอ่ะมาดิ ก็มาดิก็ไม่เคยกลัวใครหรอกครับ ระยะก่อนเวลาทักษะเพิ่มขึ้นอ่ะอันนี้ดี มันได้ก่อนทุกอันด้วยไง เอาจริงว่าไม่มี skill ไหนอัพตันเลย เก็บหมดทุก skill โอ้โหแบตแบตก็จะหมด แบตมันใกล้หมดแล้วสิ เหมือนว่าเราคนต้องลาเธอได้สักที โอ้โหโอ้โหก็คือถ้าผมว่าได้เล่นอ่ะต้องโทรศัพท์ดับไป เฮ้ยไม่ต้องรอดับแล้วเจอบอสแล้วโอ้ยมันโอ้โหมันวางแมปปิดไว้ด้วย จังหวะนี้นะครับแล้วเอานี่ธนูมาเพิ่ม เออมาดิก็มาดิเราออกไปข้างนอกได้ไหม โอเคออกไม่ได้ พิสูจน์แล้วนะครับว่าออกไม่ได้ส่วนฝั่งตรงข้ามคือวิ่งเข้ามาได้ อะไรดีอ่ะ ไหนพี่ไม่เอานี่สายฟ้าไปเปียะเพิ่ม damage อ่ามีมีแมงมุมเข้ามาไม่ได้ดิงง งงเป็นไก่ตาแตกไปหมด หลบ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 บอสเหรอบอสแล้วไงอ่ะ เอ้ย โอ้ นี่บอสหรืออะไรอ่ะนิ่มยังกับขี้ โอเคจบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าพอ เล่นตาเดียวก็แบบปวดตา ช่วงนี้แก่แล้ว ตากำลังไปหมดแล้ว โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมต้องใช้แว่นแล้ว แว่นออปตุด บ๊ายบายครับ เออพูดถึงแว่นก็อยากซื้อเหมือนกันนะไม่มีตังค์เสียดายมาก